สวัสดีครับร้อยลี้ทีเด็ดครับกับที่พักราคาหลักร้อยครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับว่ามีโอกาสมานอนพักค้างคืนที่จังหวัดเลยครับก่อนเดินทางไปที่จังหวัดอุดรครับผมก็เลยนำที่พักที่ผมพักเมื่อคืนนี้มารีวิวนะครับให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักครับนี้นะครับอยู่ในตัวอำเภอเมืองนะครับใกล้กับสนามบินนะครับแล้วก็อยู่ติดกับโลตัสเลยนะครับโดยถนนที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับเป็นถนนจากอำเภอเมืองนะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุดรธานีนะครับไปทางวังสะพุงนะครับ
ที่พักแห่งนี้
และที่เห็นติดกับที่พักเลยเนี่ยนะครับก็คือเทสโก้โลตัสนะครับอำเภอเมืองนะครับจังหวัดเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูมุมนี้เห็นป่ะ นี่ครับอยู่ติดกับโลตัสเลยนะครับส่วนที่พักอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูที่จอดรถกันนะครับ บริเวณภายในที่พักก็ร่มรื่นครับ เป็นตึกมี3ชั้นนะครับแบ่ง2ฝั่งนะครับมีด้านหลังกับด้านหน้านะครับส่วนเรื่องราคาเนี่ยก็คือ400 บาทครับผม ในบริเวณที่จอดรถนะครับ มีในร่ม นะครับ แล้วก็จอดได้ที่ตัวตึก นะครับ บริเวณจอดรถกว้างขวางนะครับแล้วก็สะดวกสบายนะครับอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้านั่นเองนะครับ ที่นี่ผมเคยเข้ามาพักทีนึงแล้วแหละครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำรีวิวไว้นะครับวันนี้มีโอกาสผ่านมาที่จังหวัดเลยก็เลย ทำรีวิวให้เพื่อนๆนะครับที่สนใจเดี๋ยวเราเข้าไปชมในห้องกันไป อันนี้เป็นบริเวณในห้องครับผมมาเข้ามาในห้องแล้วอันดับแรกก็มาดูที่ที่นอนก่อน นะครับ ที่นอนนุ่มดี ครับ ตู้เสื้อผ้ากว้าง มาดูระบบล็อกครับล็อกก็เหมือนเดิมครับถ้าไปนอนต่างจังหวัดผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆดูที่มีระบบล็อก2ชั้นปลอดภัยครับผม มีแอร์เครื่องปรับแอร์เครื่องปรับอากาศอันเดียวกัน <laughs> ตู้เย็นขนาดกลางครับ ทีวี โต๊ะทำงานครับผม ราคาก็คืนละ400 บาทครับผม แล้วก็มีนี่ครับ ชั้นวางโทรศัพท์ชั้นวางของให้หัวเตียงแล้วก็ปลั๊กไฟหัวเตียงครับไว้ต่อชาร์จแบตโทรศัพท์ ดูในห้องน้ำ สะอาดดีครับ เข้ามาในกลิ่นหอมเลยนะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ มีสบู่ให้2ก้อน โอเคเพื่อนๆที่เดินทางมาที่จังหวัดเลยครับแล้วหาที่พักก็แนะนำ ครับผมที่นี่ครับอิงเลยรีสอร์ทอะไร
อิงเลยเพชร
อิงเลยเพจครับอยู่ข้าง
อยู่ติดกับโลตัส
อยู่ติดกับโลตัสจังหวัดเลยเลยโอเคครับร้อยลี้ที่เด็ดขอบคุณมากครับ